เอฟเฟกต์นะครับที่หลายคนบอกว่า มันใช้ไม่ได้นะครับมาดูนะครับ เอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับที่มองเห็นอยู่ช่องใครช่องมันนี้ก็คือ สีม่วงนี้นะครับสีม่วงทั้งหมด เราจะใช้เฉพาะช่องไมค์เท่านั้นนะครับที่เป็นเอฟเฟกต์ ถ้าเป็น ช่องดนตรีเนี่ย ห้ามใช้เอฟเฟกต์เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะเกิดเสียงซ้ำซ้อนกลับไปกลับมานะครับ ฟังไม่ได้ ตรงนี้ผมต่อไมค์ในช่องนี้นะครับ ผมก็ปรับเอฟเฟกต์ขึ้นมาตอนนี้ปรับประมาณบ่ายโมงนะครับ แล้วทีนี้เอฟเฟกต์3ตัวนี้นะครับคือตัว Edit ปรับแต่ง ว่าต้องการเสียงอะไรนะครับ เนี่ย อย่างผมปรับแต่งตรงนี้ ลองเลื่อนขึ้นนะครับ two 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 hey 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 one two two hey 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 นะครับถ้าสมมติว่าท่าน ได้เสียงใดแล้วนะครับ สมมติว่า1 2 2 2 3 4 5สมมติเบอร์ 1นะครับที่ต้องการ ก็ให้กดเข้าไปที่ Store นะครับคือตรงนี้ กดค้างไว้2วินาทีนะครับ ไฟจะไม่กระพริบแล้วแล้วก็ดับไปนะครับ ไฟ3ดวงนี้ยังขึ้นอยู่ ไฟ3ดวงนี้ถ้ามันดับไปไม่ใช่มันเสียนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเรามาหมุนไม่ตรงที่เดิมเนี่ย ก็แสดงว่ามันไฟก็จะหายไป แต่ถ้าหมุนตรงเมื่อไหร่ปุ๊บ ไฟนี้จะกลับมาอีกทันทีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้แสดงว่าตำแหน่งเดิมที่เรา เซฟไว้ใช้งานนะครับ แต่ปัญหานะครับที่เกิดขึ้น คือ เอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยมีอยู่32 Channel นะครับ บางคนคิดว่าเป็น16ไม่ใช่นะครับเป็น32มันจะมีทั้ง A และ B นะครับ Channel A และ B ปัญหาที่มันแก้ไม่ได้นะครับก็เพราะว่ามันไปอยู่ที่ B นะครับ มันไปยังไงไปอยู่ที่ B ก็ลองหมุนไปนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ A นะครับ ผมจะหมุนไปที่ B ถ้าหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับ ต้องหยุดนะครับนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ถ้าจะกลับมาที่ A ก็มาถึงเลข 16 แล้วนะครับ 16 ก็ต้องหยุดนะครับ แล้วก็หมุนมานะครับ กลับมา B A แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เสียงก็สามารถปรับแต่งได้ two A A one two นะครับ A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  นะครับ เสียงเหลือเฟือเลยนะครับ สำคัญในตรงนี้แค่นั้นครับ A กับ B นะครับ ส่วนมากแล้วเสียงที่เราใช้ร้องเพลงหรือว่าเวลาพูดอะไรเนี่ยจะอยู่ที่ A ทั้งหมดเลยนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะไป B ยังไง อีกครั้งหนึ่งนะครับ หมุนไป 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 16 หมุนไปอีกแก๊กเดียวนะครับ ต้องหยุดก่อนนะครับ ถ้าหมุนเลยไปเลยมันก็จะไม่จับค่าไม่เปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ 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 นาน เห็นมาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้เฮ้โอ้สุดยอดนะครับจำง่ายๆนะครับ ให้ถึงเลข 16 แล้วให้หยุดก่อนนะครับ แล้วค่อยหมุนต่อไปนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะกลับมาที่ A นะครับ ไปหมุนไปหมุนไป 16 นะครับ คราวนี้ก็ข้ามมา นานมาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ว